ครับ ผมจะมารีวิวตัวตู้ขนาด 24 นิ้วนะครับ เป็นฝาปิด ตะแกรงครับผม ฝาปิดเป็นอลูมิเนียมครับ นะครับ อันนี้จะเป็น ตะข่ายไนลอนครับ อันนี้จะเป็นฝาปิดเปิดให้อาหารปลาครับ เป็นกระจกตรงนี้ กระจกหนา 5 มิลนะครับ จะมีคานอยู่ด้วยครับ เพิ่มความแข็งแรง ข้างล่างก็เป็นขอบอลูมิเนียมครับ ขนาด 24 นิ้วครับ กว้าง 12 นิ้ว ความสูงนี่มีขนาด 15 นิ้วกับ 12 นิ้วครับตัวนี้
วันที่ 20 กรกฎาคมนี้นะคะที่